สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ชนิดของวิดีโอกันนะคะ ปัจจุบันแบ่งได้สองชนิดค่ะ คือวิดีโอแอนะล็อกและวิดีโอดิจิตอลค่ะ วิดีโอแอนะล็อกนะคะ จะบันทึกข้อมูล ภาพ และเสียง ให้อยู่ในรูปของสัญญาณแอนะล็อกค่ะ ส่วนวิดีโอดิจิตอลนะคะ จะบันทึกภาพ ข้อมูล และเสียง ให้อยู่ในรูปของสัญญาณดิจิตอลค่ะ นั่นคือ ศูนย์ และ หนึ่ง นั่นเองต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบของไฟล์วิดีโอนะคะ เพื่อที่เรานั้นจะได้เลือกใช้ให้เหมาะกับงานของเรานั่นเองนะคะ เอ วี ไอ ค่ะ Audio Video Interactive เป็นมาตรฐานไฟล์วิดีโอที่มาพร้อมกับ Windows สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะซึ่งจะมีความละเอียดเหมาะสมกับการใช้งานการตัดต่อวิดีโอ แต่ก็ไม่นิยมกันนะคะ เนื่องจากว่าไฟล์มีขนาดใหญ่มาก เราสามารถเล่นไฟล์ เอ วี ไอ นะคะ ผ่านทาง Windows Media Player ค่ะ หรือทางเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะคะ ดี วี ค่ะ Digital Video นะคะ เป็นไฟล์ประเภท เอ วี ไอ เช่นเดียวกันค่ะ แตกต่างกันที่มีการกำหนดขนาดความละเอียดของภาพ ไฟล์ประเภทนี้เหมาะสำหรับใช้เป็นไฟล์ต้นฉบับในการแปลงเป็น วี ซี ดี และ ดี วี ดี ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ไฟล์ประเภทนี้มักจะถ่ายจากกล้องดิจิตอล ซึ่งเป็นการบันทึกเทป ดี วี และ มินิ ดี วี นั่นเองไฟล์ เอ็ม พี อี จี ค่ะ Motion Picture Expert Group เป็นมาตรฐานสำหรับการบีบอัดวิดีโอและเสียงแบบดิจิตอล ซึ่งเป็นรูปแบบของวิดีโอที่มีคุณภาพสูง นิยมใช้กับงานทุกประเภท ไฟล์ เอ็ม พี อี จี ถูกแบ่งออกไปตามคุณสมบัติต่างๆได้อีกนะคะ เอ็ม พี อี จี วัน ค่ะ เป็นรูปแบบของไฟล์ที่เข้ารหัสมาด้วยการบีบอัดให้ไฟล์มีขนาดเล็ก เพื่อสำหรับการสร้างวิดีโอแบบ วี ซี ดี เอ็ม พี อี จี ทู ค่ะ เป็นรูปแบบของไฟล์ที่เข้ารหัสมาเพื่อการสร้างภาพยนตร์โดยเฉพาะ โดยสามารถสร้างเป็น เอส วี ซี ดี หรือ ดี วี ดี ก็ได้ค่ะ เอ็ม พี อี จี โฟร์ ค่ะ เป็นรูปแบบของไฟล์แบบใหม่ มีรูปแบบการบีบอัดที่ดีกว่า เอ็ม พี อี จี วัน และ เอ็ม พี อี จี ทู ค่ะ ไฟล์ประเภทนี้จะมีคุณคุณภาพของวิดีโอสูง สามารถเข้ารหัสวิดีโอได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีจุดประสงค์เพื่อการใช้งานอยู่ สาม ประเภทค่ะ คือระบบโทรทัศน์แบบดิจิตอล งานด้านแอปพลิเคชันแอปพลิก และมัลติมีเดียต่างๆ ปัจจุบันมีสื่อที่รองรับไฟล์ประเภทนี้อยู่น้อยค่ะ จึงไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก ไฟล์ ดับเบิลยู เอ็ม วี ค่ะ Windows Media Video เป็นไฟล์ของ Microsoft ค่ะ สามารถสร้างขึ้นได้จากโปรแกรม Microsoft Movie Maker ไฟล์ประเภทนี้กำลังได้รับความนิยมทางอินเทอร์เน็ตค่ะ เพราะว่าไฟล์ประเภทนี้มีขนาดเล็กแล้วก็มีคุณภาพดีนะคะ ทำให้ถ่ายโอนข้อมูลได้รวดเร็วค่ะ ไฟล์ชนิด อาร์ เอ็ม ค่ะ Streaming Real Video เป็นไฟล์วิดีโออีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมสำหรับการเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตในรูปแบบของ Streaming ซึ่งมีความคมชัดของภาพและเสียงค่อนข้างต่ำค่ะ ไฟล์ เอ็ม โอ วี ค่ะ QuickTime Movie เป็นไฟล์สำหรับโปรแกรม QuickTime จากบริษัท Apple ค่ะ ซึ่งนิยมใช้สำหรับเครื่อง Macintosh แต่เครื่อง พี ซี ก็สามารถใช้ได้นะคะ โดยจะต้องมีโปรแกรม QuickTime เพื่อใช้สำหรับเปิดไฟล์ โดยไฟล์ประเภทนี้จะมีคุณภาพสูง และประกอบด้วยรายละเอียดต่างๆมากมายค่ะ ไฟล์ ดี ไอ เอ็กซ์ วี ค่ะ เป็นไฟล์วิดีโอแบบใหม่ที่นิยมใช้งานกันมาก เนื่องจากมีคุณภาพสูง ในขณะที่ไฟล์มีขนาดเล็กลง เรียกว่าคุณภาพระดับ ดี วี ดี เลยนะคะ เอ็กซ์ วี ไอ ดี ค่ะ เป็นไฟล์วิดีโอที่มีความใกล้เคียงกับ ดี ไอ เอ็กซ์ วี เป็นไฟล์ประเภท Open Source ค่ะ ฟรีในการใช้งาน